กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผมบูเวเทอร์เนาะวันนี้ผมจะมาสอนรับ badge ใน map RoBeats นะครับ ก็ วิธีการรับ badge ใน map RoBeats เนี่ย วิธีการรับง่ายๆมากๆเลยนะฮะ ให้เรานะฮะกดตรงโลโก้ U โดราโดเนาะก็ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับกันเลยนะครับพอเรากดเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เราทำภารกิจสามอย่างเนาะอันแรกก็คือให้เรานั้นเก็บไมโครโฟนสิบอันเนาะก็ เดี๋ยวเรา จะทำการเร่ง speed ในการไปรับเนาะเพราะว่า ถ้าเกิดไม่เร่ง speed เนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้เวลานานนะฮะเพราะว่าผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นเนาะไม่ได้สำรวจดูอะไรนะฮะโอเค เราไปเริ่มกันเลย พอเราเก็บไมค์ครบสิบอันแล้ว ก็เราก็จะได้อ่า ยี่สิบสี่ เค Golden นะ เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเรานั้นทำภารกิจสำเร็จแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภารกิจอันที่สองกันเลยนะครับ ภารกิจอันที่สองก็คือให้เรานั้นเล่นโหมดใดโหมดหนึ่งนั่นเองนะฮะ จะเป็นโหมด Easy Hard หรือว่า Normal เนาะ ก็ให้เล่นจนกว่าเราจะได้เกรด B นั่นเองนะฮะ แต่ผมจะตัดตอนผมเล่นเสร็จเนาะ โอเคนะครับ พอเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราก็ทำก็เราก็จะได้ผมมาเนาะก็คือเป็นภารกิจที่เรานั้นทำสำเร็จแล้วนะฮะ โอเค ส่วนภารกิจที่สามนี่ก็คือ ให้เรานั้นเล่นสอง player นั่นเองนะฮะ ก็คือเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับใครก็ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมเล่น หรือผมหาอ่าคนที่จะเล่นกับผมเจอแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้เจอคนที่จะเล่นกับผมแล้วเนาะ ก็ให้เรานั้นเล่นไปจนจบเกมนะครับ พอเราเล่นจบเกมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เบ็ดเลยนะ แต่ผมจะตัดตอนผมเล่นจบเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ พอเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ Badge ของ ยี่สิบสี่ เค Golden แล้วเนาะ ก็วิธีการรับ Badge นะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมไปซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord แล้วก็ อ่า กดติดตามแฟนเพจด้วยเนาะ ก็สำหรับวันนี้เราไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ